สวัสดีครับ มีบวชได้ มีสึกได้ แต่บวชอย่าเปลืองผ้าเหลือง สึกอย่าเปลืองผ้าลายนะครับ หลังจากได้ทราบข่าวว่า พสไพรวัลย์ หรือพระมหาไพรวัลย์ วรวณฺโณ เปรียญธรรมเก้าประโยค จะลาสิกขา ประมาณต้นเดือนธันวา หมายถึงอีก สองสาม วันนี้นะครับ ก็ทำให้มานึกถึงว่า มีหลายเสียงที่กล่าวมาว่า ท่านควรที่จะอยู่ต่อไปนะครับ บางท่านก็บอกว่าท่านไม่น่าจะสึกเลย นะครับ แต่นี้มาฟังความเห็นของผมที่ เคยผ่านการ บวช มา สิบแปด ปีนะครับ เป็นสามเณรเก้าปี เป็นพระภิกษุเก้าปี แล้วก็ถือว่าพระมหาไพรวัลย์นั้นก็บวชมา สิบแปด ปีเหมือนกัน เรื่องบวชเรื่องสึกนั้นในความเห็นของผมนั้นเป็นธรรมดาครับ แต่ว่าบวชอย่าเปลืองผ้าเหลือง คือเมื่อได้ สมมติเปรียบว่าโลกนี้เหมือนโรงละครนะครับ คนในโลกนี้ก็รับบทบาทต่างๆ เช่นว่าเมื่อได้ทำการบรรพชาอุปสมบทเป็นสามเณรเป็นพระภิกษุแล้ว ถ้าได้ รักษาอยู่ในระเบียบของพระภิกษุสามเณร ก็น่าอนุโมทนา ครั้นเมื่ออยู่ไม่ได้แล้วนะครับ คือหมดความอดทนแล้ว ดังมี คำพระบาลีว่า ขันติพลังวยตินังนะครับ ขันติความอดทน เป็นพลังของนักบวชนะครับ หมายความว่าถ้าไม่มีความอดทนหมดความอดทนแล้ว ก็ลาสิกขาเท่านั้น อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงปกตินะครับ เมื่อท่านบวชได้ท่าน ก็ลาสิกขาได้ เมื่อลาสิกขาไป ก็รักษาศีลห้าเป็นคนดี ของประเทศชาติพระศาสนาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับ มีบวชได้ ก็มีสึกได้ มีคำขอบวชอุกาสะเอสาหัง ก็มีคำลาสิกขา นะครับ สิกขังปัจจขามิ คิหิติมังทาเรถะ ข้าพเจ้าขอบอกคืน สิกขา ท่านท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าว่าเป็นคฤหัสถ์แล้วนี่นะฮะคำลาสิกขา เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดา สำคัญตอนบวชอยู่ได้กระทำหน้าที่ให้ครบ อย่างดีที่สุด จะมีผิดพลาดบ้างก็ ระวังสังวรในการต่อไปจนกระทั่ง ทำให้สมบูรณ์ นะครับ ก็เป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้ แก่การเคารพนับถือได้ ครั้นคิดว่า ไม่สามารถที่อยู่ต่อไปด้วยเหตุหลายอย่าง อย่างเช่นท่านพสไพรวัลย์ท่านบอกว่า หลาย องค์ประกอบนะครับที่ทำให้ลาสิกขานะครับสำคัญคือจิตใจ ออกไปแล้วนะครับ บางท่านบอกว่าทำไมท่านไม่ย้ายวัด อย่าไปสึกเลยนะอย่าไปอยู่วัดนั้นวัดนี้ ผมก็เลยบอกว่าคนที่ใจออกไปแล้วนะครับ จะไปอยู่วัดไหน คืออยากจะออกไปสู่ทางโลกแล้ว ยิ่งท่านบวชมา สิบแปด ปี ก็หมายความว่าท่านสึกประมาณอายุ สามสิบ ต้นๆ สามสิบ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะ แต่ก็คงบวชเนมาตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม บวชเรื่อยมา ถึงอายุ สามสิบ ต้นๆ ก็หมายความว่าในความเป็นพระในเพศบรรพชิตมีมากกว่าในความเป็นฆราวาสด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น ท่านก็อยากจะเรียนรู้ในความเป็นฆราวาสนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อ ท่าน เรียกว่า นายในสมณเพศแล้วไปอยู่วัดไหนก็ใจออกไปแล้วอยากอยู่ทางโลกนะครับ อาจจะมีด้วยจิตจิตใจบางท่านก็กล่าวว่า ท่านน้อยเนื้อต่ำใจที่ครูบาอาจารย์ของท่านเป็นรักษาการเจ้าวัดวัดสร้อยทองพระอารามหลวงคือท่านเจ้าคุณอุทัยพระราชปัญญาสุธี คณะสงฆ์ไม่ได้แต่งตั้งสักทีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนตัวผมคิดนะฮะเพราะว่าพระอารามหลวงนั้นต้องรับแต่งตั้งจากสมเด็จพระสังฆราช ผ่านมหาเถรสมาคม แม้ รองเจ้าอาวาสก็ไม่แน่จะได้เป็นหรือไม่เป็น แต่ต้องผ่านมหาเถรเพราะฉะนั้นอาจจะมีขั้นตอน ผมก็ไม่แน่ว่าท่านเจ้าคุณอุทัยอาจจะเป็นเจ้าอาวาส รูปจริงก็ได้นะฮะในอนาคตหรือจะไม่เป็นก็ได้แต่ว่าท่านก็ส่วนหนึ่งทำให้ท่านเบื่อตรงนี้ และที่สำคัญนะครับทราบมาว่าท่าน มารดาของท่านนะโยมมารดาท่านก็ป่วยนะครับป่วย ก็ท่านเป็นห่วงนะด้วยความรักมารดา ผมทราบมาอีกนะครับว่าจะเป็นความจริงไม่จริงว่าท่านก็ อาจจะกำพร้าบิดานะครับหมายความว่า โตมากับโยมแม่หรือแล้วก็บิดาบุญธรรมประมาณนี้นะฮะก็เป็นเหตุให้ท่านได้มาบวช แค่ไปแค่มาก็เหมือนกระผมนะฮะก็ทำ ก็เห็นว่า พ่อแม่แยกทางกันนะโตก็โตมากับบิดาจบป หก แล้วก็บวชเณรจึงเข้าใจอารมณ์นะครับอารมณ์ของ พระที่จะลาสิกขา ยิ่งเป็นพระมหาปริญญาเรียนธรรมเก้าประโยคต้องขอบรมราชานุญาตลาสิกขานะครับเพราะฉะนั้น อ่าเป็นปกติครับ จะลาสิกขาก็เป็นปกติ ขอจบท้ายด้วย บทกลอนของของของท่านธรรมสาธกนะครับที่เคยยกมาแล้วนะครับคราวนี้ยกมาอีกว่า คราวเป็นสงฆ์ทรงเหลืองกระเดื่องเพศ จงไกลเขตมัวหมองให้ผ่องสี เมื่อเป็นสงฆ์ทรงศีลมุนินชีอย่าให้มีข่าวร้ายระอายองค์ ปฏิบัติอย่าให้กลับเป็นแผนในอย่าทำให้พดร้าวข่าวแก่สงฆ์ อย่านอกรีดคิดร้ายทำลายองค์อย่าเอาสงฆ์บังหน้าให้ราคี สงวนศีลยินดียอมพลีร่างอย่ารบล้างศีลสงฆ์พระสงฆ์สีหมดศรัทธาราศีลมุนินชีไปครองที่ฆราวาสชูชาติไป หมดศรัทธาราศีลมุนินชีไปครองที่ฆราวาสชูชาติไปเหมือนท่านจาราสิกขาเนี่ยฮะท่านหมดศรัทธา คือไม่สามารถอยู่ในเพศพระภิกษุได้คิดได้แล้วดีมีความละอายแก่ใจดีนะฮะก็ยอมลาสิกขาไปดีกว่าถูกจับสึกดีกว่าตกอธิกรณ์แล้วถูกจับสึกนี่สึกตัวตนเอง มีศักดิ์มีสีแล้วก็ไปเป็นอุบาสกที่ดีได้นะครับ อย่าทำอย่างเสือสางพลางสีเสือรวงให้เนื้อเชื่อลงไม่สงสัยเห็นเหลืองเลือดนึกว่าเนื้อใช่เสือภัยจวบบรรลัยจึงรู้จักพยัคฆา เมื่ออยู่ในสถานการณ์ใดๆยังพอใจก็จงรู้รักษา ให้ชอบธรรมอย่าได้ละปฏิญญาอย่าให้ภาวะนั้นๆอันตรายอันนี้สำคัญครับอยู่ในเพศไหนภาวะไหนๆจงพอใจอย่างนั้นอยู่ในเพศภิกษุสามเณร ก็ มุ่งมั่นอยู่ในให้สมเพศภิกษุสามเณร ครั้นที่จะลาสิกขาแล้ว ก็ยินดีที่จะเป็นอุบาสกรักษาศีลห้าให้ได้ สร้างความเจริญแก่ครอบครัวแก่ตนเองมีครอบครัวที่สมบูรณ์เป็นแบบอย่างได้เรียกว่าบวชไม่เปลืองผ้าเหลืองสึกไม่เปลืองผ้าลายนะครับ ทำอย่างไรอย่า ทำอย่างไรทำไปอย่าใฝ่ผิด ไมตรีจิตประชาชนคนทั้งหลายจงเทิดทูนอย่าสหาศาสนาอย่าให้อายจงเทิดทูนศาสนาอย่าให้อายถึงตัวตายไว้ชื่อให้รือเทิน นะครับสวัสดีครับ